ถามทางไหนก็บ่เห็น
เออ
ถามฮอดเทิงก็บ่เห็นเอาแล้วลูกเฮาเสียแล้วบัดนี้
อืม เออคิดว่าลูกเฮีย โอ
โดย้
ยเนาะ
นำหาเฮานำเฮาพูนบ่เห็นหอย
<laughs> อ่า
กลับมาทุนเอาปืนไป
อ่า
อืม
ไปเราสิไปทางตรงนี้ แล้วคือว่ายันมันเฮานำมัน
อ่า
ในในในความรู้สึกตอนนั้นคิดว่าได้เลย
มันบ่เห็น โอ้ยตกใจหมดเลย
ไปเราเห็นลูกอยู่กับโจรได้เห็นได้บัดที่นี่
โอ้ยยิงอยู่แล้ว
ยิงเลย <laughs> บ่ญาติเป็นโทษบ่
โอ้ยจะไปเอาลูกก็ยิงอยู่แล้ว
เอาคักเด้อ
เออจับเกือบเลย
จับเกือบแล่นหาลูกแล้วบัดนี้
ว่าบ่
ฮะ ทุ
จะไปโดดเพื่อนไหน มาเลย
เฮ้ย
เอาแล้วบัดนี้
มา
อ้าว
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมากับพุ่นเนาะ หามาหาทาง อ่าอ้ายบุญเกิ่งบ่เนาะกับน้องลอยพี่น้องเอ้ยฮะถือว่าเป็นคลิปแรกของทางบ่เวียดเด้อพี่น้องเด้อ ฮะที่ได้เข้ามาหาเพิ่นเนาะ ฮะจึงได้ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดี กับพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่หูสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะถือว่ามาหาทางผัวห้าสิบเนาะเมียสิบสองพี่น้องเอ้ย อ่าอายุอานามเนาะ อ่ะมาเบิ่งทางด้านเฮือนซ่านเป็นกระเซไปละพี่น้องเอ้ย อ่าต่อ ไปฉันพี่น้องไปเดี๋ยวบ่าวเวียดพาพี่พาน้องขึ้นไปโอ้ไปร่มถามไทยเบิ่งน้ำกันเนาะ ไปเนาะ อ่า
คือ อยู่เอื้อนอยู่บ่มัน
อื
เป็นไงฝนตกมื้อนี้น่ะ
ม
ตกมื้อแห้งเยอะ
โอ้ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
ป่าไฟบ่
<laughs>
ป่าไฟ
อืม
อ่ะสบายดี
เอาสบายดีเด้อี
โดยสบายด
น้องร้อยสบายดี
อืม
อืม ให้วิธีเห็นหนุ่มเสือเขียวอยู่เมื่อกี้นี่ วิธีเห็นหนุ่มเสือเขียวอยู่เมื่อกี้
ถอดไว้ยันเพื่อน
เย็นเปื้อนเอ
ยันเปื้อน
โดย
อ <laughs> เฮ้ยมื้อนี้มื้อนี้ไผเขามาหาบ่มื้อนี้
โดย
อืม อืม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 
คือเมื่อวานนี่เด้อ
อันนี้เบ้า มาลาวกับ หลายคนมา
เออ
มาหมดมานั่นก็มา
ก็บ่บดเนาะ
โดย
อืม เออเออเออ
มันนี้ไปไทย
นั่นละพี่น้องเนาะอันนี้ก็เห็นแต่ในคลิป <laughs> บ่เคยเข้ามาหาเทื่อนี่ถือว่าเป็นเทื่อแรกเนาะที่เขามาหาทาง
แม่น
ส่งพ่อเมียเพิ่น <laughs> ให้บุญเกิ่งบ่
โดย
เออกับน้องลอย
โดย
อื
เลิกเกิดไปบ่ได้มา
ม อืมอืมอืมให้
นี่ก็
มันก็มาทีเดียวหักเห็นในนี้
บุญเกิ่ง
อ่
อีก
เอ่อให้บุญเกิ่งอายุ
าจื้อได้อยู่เนาะเบิ่งเนาะ
โดย
อายุจักปีแล้วเจ้า
ห้าสิบ
ห้าสิบบัดทางน้องเด้ น้องลอย
จื้อได้อยู่บ่
ชื่อได้อยู่บ่
เจอได้อยู่บ่ อ้าว
เมื่อนั้นคือว่าเท่าไหร่จักปีสิบสามบ่
อ๋อ
ฮะ
สาวปลาสาวสาวสอง
อ๋อ
บ่
เรา
สอง
อื
เรา
ม
อ่า
เออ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  ลูกน้อยเพิ่นกันเนาะ
อ่า
<laughs> คือพ่อลีน่ากัน <laughs> เด็กเดือนแล้วลูกฮะ
เป็น
สามเดือน
สามเดือนโอ
เรา
้
เป็นได้คือว่าหาตะพื้ตะพื้มันน่ะ
มาเห็นลูก
ไปใช่ ฮะ
มาเห็นลูก
ตกใจ
ตกใจ
เจ้าเจ้าไปใช้ใช่มื้อนั้นน่ะ
ก็อยู่นี่เลยสัมผัสกับเบาเวียง
อยู่อยู่เฮือน
เออ
เอ้า บัดอันผู้เป็นเมียเด้
เฮ็ดกินข้าวอยู่พุ่น
เมียเฮ็ดกินอยู่หั่น
โดย
อืม
เอ้าบัดลูกเด้
ลูกพัด จักเล่าออกมาแต่พุ่นต้องเอามาไปช่วงหัวเรา
มันบอกเจ้าเจ้าบ่ฮู้ว่าซั่น
บอกว่า ขอยไปเด้อพ่อวะ
อ่า
เอาไปทางใด
ลูกบ่ได้แม่นลูกผู้นี้บ่
ไปไปไป โดย
บ่ได้แม่นลูกผู้นี้บ่
กับลูกคอยนี่แหละบ่แม่นผู้นี้ผู้ใหญ่พุ่นอีบัน
เออ
บ่
โอ
ติงพุ่น
<laughs> เฮ้ยเนาะ
้ คิดว่าผู้นี้คิดว่าบ่เห็นผู้นี้นะสิดอก
อ๋ อ
อืมบ่เห็นผู้นั้นบ่
อืม
โดย
เออ แล้วเฮ็ดได้บ่ได้
แล้วก็นำวันนี้ เอาแม่น นั่งอยู่แล้ว เมียนี่ว่าถามว่าไม่ใช่ลูกดิไปนำปลาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เออ
มันว่าแบบนั้น
แล้วเขาก็อยู่เฉยนอนหันละนอน
อืม
เออ
เออ
นอนลิ้นหันละ นอนแล้วก็เฮิงเติบประมาณว่าโอ้ยเป็นชั่วโมงพู้นแหล้ว
เออเออเออ
อืม
ได้ยินเสียงปากป่าเพิ่นว่าเขาถามว่าใช่อันไอ้บันเพ็งเด้เอ้าบ่ได้ไปน้ำเฮาได้
อืม อ่า
เอ้า
เอาแล้ว
เฮ็ดบาดนี่ติ
เว้นบ้านนี้ ไปถามมาไปถามแม่ถามเพื่อนมันเขาอัน เคยแดงว่าย่านว่ามันปิด
อ่า
อืม
ไปพุ่นถามอยู่พุ่นก็บ่เห็น ถามทางไหนก็บ่เห็น
เออ
ถามฮอดเทิงก็บ่เห็นเอาแล้วลูกเฮาเสียแล้วบ้านนี้
อืม เออคิดว่าลูกเฮีย โอ
โดย้
ยเนาะ
นำหาเฮานำฮอดพุ่นบ่เห็นหอย
<laughs> อ่า
กลับมาทุนเอาปืนไป
อ่า
อืม
ไปเราสิไปทางตรงนี้แล้วคิดว่ายันมันเฮานำมัน
อ่า
ในใน
บ่เห็น
ในความรู้สึกตอนนั้นคิดว่าได้ใด
โอ้ยตกใจหมดเลย
เออเป็นได้คือเอาปืนไปบัดนี้
<laughs>
ย่านว่า โจรเอาไป
อ่
โอ
คิดน
า
้
ะ
เออเออเออ
แต่บ่ฮู้จักว่ามันออกพอเดียวกับอันกลับมาสองคนอันกลับมาหามันออกไปพุ่นเฮายังบ่ฮู้
อืม
ไปฮอดครึ่งทางแล้วเห็นหอยมันโอ้ดีใจ
เห็นห้อย
เนาะนำห้อยเลย
น้ำห้อยเลยกับบ่าวอันบ่าวจอย
อ๋อโธ่
โอ้
น้ำจนฮอด เทียงนาลุกพุ่นแหล้ว
อื
จื้อเนาะเจ้าเนาะ
ม
จนฮอดหน้าเทียงลุกผลเห็นมันนั่งกินข้าวกับปลานะ
อ่า
กับลูกครับ
มีแห้งจ้อยรถบัดที่นี่เนาะ
ไม่แห้ง
โอ
อ่
เอาโต
้เนาะ
าถ้าเกิดว่าไปครับ
พอชุดนี้ก็น้ำตามลังอีก
บ่อุ้มลูกน้อยไปตามเลย
อืม
บ่ลูกหน่อยก็ปะอยู่ในเฮือนนี่น้ำปลา
เออ
อืม
ตกใจเลยเนาะ
โดย
<laughs> ถ้าเกิดว่าไปรถเห็นลูกอยู่กับโจรได้เห็นได้บัดที่นี่
ว่ายิงอยู่แล้ว
โอ้
ยิงเลย <laughs> บ่ญาติเป็นโทษบ่
ว่าจะไปเอาลูกก็ยิงอยู่แล้ว
เออ
หาได้ยินหาได้ยินลูกกับโจทย์เนาะ
ใจเพิ่น
อ่า
เออ
อ่าต่อเลยเด้อเฮาเออสบายดี
อ่าสบายดีสบายดี
ของเราตั้งใจเลยเด้เนาะ
เออห่วย
โดย
แต่ง
ตั้งใจไปเลยเด้
ฉันพ่อนี่มันยิงเลย
ตัว
โดย
ตัวโจรเนาะบ่ได้
อ๋อ
โดย
ปานนี้ไปได้เนาะ
โดย
เออ
บ่เวียงก็นั่งสัมภาษณ์อยู่นี่ตอนนั้น
เออ
มื้อที่ว่าบ่เห็นนั่นบ่
แล้วแบบ อืมแล้วแบบบุบบับแล้วบ่
โดย จักไปทางไหนบ่จักบ่หูพวกเขาว่าออกเลยนะ
แบบมันอื้อไป
อืม
พูดผิดไปเลยเนาะ
เลยเนาะ
โดย
นี่ก็ได้เบิ่งก็ได้คลิปมาแล้ว ป้าทุกว่ะเดือดขนาดว่ะ
อืม
ตอนนั้นพวกอารมณ์ผุดฟัดเนาะเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ถ้าแบบเห็นงมงิมอยู่ในป่าก็ยันสาดใบไม้เพิ่งไปอยู่บ่ <laughs> แต่ว่าเจ้าเป็นทหารของรอนใช่ป่ะ
โดย
เออจะพอแล้วจ้ะเนาะตะกี้ฮึว่าอ้ายเพิ่นคือมีอ่าอาวุธเนาะว่าซั่นนะ
โดย
เออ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  เอาจังได๋ฮอดไสแล้วชุมเจ้าบัดนี้
เนี่ยหากำลังฮอดแล้วนำลูกได้นะเอือ
อ ม จะพ่ออยู่ไสแหละ
พออยู่นรกพุ่น
อื
นาลุก
ม
โดยพอนำลูก
ไปเลยได้เอาเอามาเลยบ่ดีกว่าอยู่ได้
หามาเลย
อืม
<laughs> ไปเลยเอามาโลด
บ่าวจ้อยก็ ถ่ายไปเลยตามหลังบ่ทันเฮา
เออ
เออ
ซำนะเฮาปัดๆไปก่อนเลย
ไม่รู้เชื่อเนาะเบิ่งใน
โดย
โอ
คลิปนี่
้
เออผู้นี้ได้บ่ได้เรียนนำบ่
ว้าเราก็ไปทางนี้
พาลูกน้อยเนาะ เอ
เราก็ไป
ไป
อ
ทางนี้
ว่าง่ายๆแยกทางกันไปตามหานะเนาะบ่
โดย
อืม
ทางนี้หันจะคนเขาหัน สี่เฮาหันสาม
เจ้าไปไสแต่จังบ่เห็นเพิ่นไปแต่มิด
เอาค่อยว่านั่งสัมผัสกับบ่าวเวียง
เออ
หนังออกก็บ่เวียง
อ่า
นั่งเว้ากับบ่าวเวียงแล้วก็
แล้วแล้วลูกเราไปดิ้น
บ่แล้วก็เมียไปอยู่นะฮั่นแล้วก็มันออกมาที่ชัวมฮั่น
อ่า
เออ
มันบอกว่าพ่อค่อยไปนำอันไปเรื่องว่านำอันป้าเด้อ
ออกมาตัวนี้
เออ
เฮาก็มีที่ว่านี่บ่ได้เบิ่งอะนะ
เอ
เออ
อ่า
อ
จักมันหลอดตัวนั้นจักมันไปตัวนี้จักมันไปทางใด
เออ เออ
อ่า
เดี๋ยวว่าบ่เห็นได้เนาะ
บัดนี้หลังจากนั้นบ่เห็นลูกบัดนี้
เป็นชั่วโมงเลยบ่เห็นนะ
เออ
มันไปหันจนเอาไปจนฮอดสวรรค์แล้วว่าสั้นๆ
อืม
เออ
มันมาไปนะ
อืม บัดช่วงนี้มันแฮงมีข่าวมีข่าวซั่นอยู่เนาะ
โดย แล้วเลยเบาลาวว่าเจ้าในตอนนี้ยังสูงดีแล้วว่า
อืม
อืม
เธอนาอย่าปะเด้อแล้วว่ามึงเถื่อสุกลายก็มีได้ระว่าเขาเว้าเพื่อไว้
เพราะว่า
อ่า
ก็ขออนุญาตนำจากที่บาต้าเบิ่งในคลิปนั้นบาต้านั่นคิดไปเรื่องข้างน้ำข้างในพุ่นหลายก่อนพี่น้องเนาะเด็กน้อยมัน
โดย
อืม
มัก ลงลิ้นน้ำพี่น้องลงอาบน้ำลงลิ้นน้ำเออ
มันไปน้ำน้ำน้ำในเนาะ
พี่มันไปหอดภายใหญ่กัน ภายใหญ่อายอันนี้
อ่า
เห็นหอยมันมันยืนจักมันยืนเบิ่งยัง
อืม
อ่า
อ่า
กลับไปกลับมานะฮั่น แล้วลุงไปเอิ้นบัดนี้หรือไปปานคันกับลุงไผชื่อเจ็บหรอกน้ำมัน
อ่า
อืม
อ่า
แต่นั้นนะ
อืม
นั่นแหละเด็กน้อยน่ะส่วนหลายมันพ่อน้ำมันอยาก
เออ
ลงได
อยากเวอยากลงไว้เนาะ
อันนึงหน้ามันซองคนเอาไปก็มี
อืม อ่า
อืม
เอาข้าวต้มขนมเด้อว่าซั่นติ
คน
โดย
เออตัวไปเลยทักแล้วเนาะ
โดย
คนกับคุมื้อนี่มันมีหลายรูปแบบได้พี่น้องเนาะ
อ่า
แต่เห็นบ่ดูขนาดตัวเมืองสวรรค์แท้ๆก็ยังปล้นห้านทองกัน
ตะพึดตะพืออยู่ว่าซั่นเนาะ
โอ
บ่หมด้หันอยู่ในตารางแล้วบ่หมดนะ
ย
อืม
บ่หมดอยู่ตารางยังแต่บ่เวียงอยู่ถึง
อ่า อืมแต่ว่าเขาว่าเวียงเมื่อแล้วตอนเจ้าไปนำเนาะ
นั่นแหละ เอาเราเมื่อแล้ว
อืม
แล้วเมื่อแล้วเราจะกลับมาใหม่อีก
อืม
อ่า
เอ่อ
กลับมาใหม่เห็นแต่เบามด
อืม
อ่า
เบาเวียงบ่มา
แต่ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่เนาะพี่น้องเนาะแบบว่าคือว่าแล้วมันมันแต่ อ่าในประเทศหรือว่าแต่เขตมันก็บ่คือกันเนาะ
อืม
โดย
เป็นหยังหั้นนะแบบว่าไปตามหาลูกคือคือพายปืนว่าซั่นอ่า
อืม
หรือว่าพายมันมันมันผิดหยังบ่หรือว่าจังไดเนาะ
โดย
มันก็บ่ผิดติเจ้าเป็นทหารเนาะ
เขาเอ่ยมีสิผิด
อ่า อ่าเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละอันนี้มันบ่ได้คือกันได้กับพอเพิ่นแบบเป็นหน้าที่อ่ามันเพิ่นก็ช่ำว่าแบบ
บ่ผิดแหล้วเนาะ
มีหน้าที่แน่นะเนาะอ่า
แม่น
เฮากับเราก็เป็นปกสบ้านเนาะ
โดย
อ่าโอ้ย
ด่านกองร้อนบ้าน
ไปฮอดพุ่น ว่าสิไปนำอ้ายอัน อันเพื่อนต่อๆกันนี่เราก็เป็นทหารกัน
อืม
บ่เห็นเราเราไปเลี้ยงงัวแซ่
อืม
บัดนี้เฮาผู้เดียวสิเฮ็ดจังไดเด้
เออ
อันนี้
อ่า
ว่าสิโทรเอาหมู่อยู่พุ่น
อืม
บ่จักเบอร์ซ้ำ
อืม
อ่า
คือบ่บ่เข้านะตอนนั้นเนาะ
อ้าย บ่ออกบ่เข้าไปผู้เดียวก็ยามันวะแนวใดก็แนววะ
อ่า อ่า
เป็นอะไรไปซั่นติ
แล้วมี มีหมู่ไปนำกันนั่นสองคนนั่นคิดว่าหันเขาคุบเฮานี่ต้องผู้นี้เลยสิซอยวะ
อ่า
คิดในใจว่าผู้นี้เลยสิซอย
ผู้ถือกล้องเหรอโอ
โดยคิดว่าเขาสิ้ซอยแล้ว
ยเนาะอ่าสิเอากล้องขึ้นบ่อะไรจี้เขาเนาะอ่า
<laughs>
แต่ว่ามันมัน
ว่าว่าบ่สร้างได้
อืม
เฮาไปผู้เดียวลูกเฮาเสียวันเนี้ย เจ้าไปตามไปเจ้ามีติดตามที่ลูกเนาะ
เออ
เขามักทางหลังแล้วเขาเอาปืนไปเรียบร้อยเจ้ามีแต่ปืนนั่น
บ่จักหยังติ
โดย
เออ
เมียก็สิว่าผัวไปทางอื่นนะบัดนี้เนาะอ่า
โดย ทั้งลูกทั้งอันนั้นแหละบัดนี้
อืมทั้งลูกทั้งผัวบ่เห็นบัดเห็นได้ผู้เมียบัดนี้ ไปตามอีกบ่
แต่ว่า แต่ว่าความคิดในตอนนั้นเนี่ยคิดอยู่ว่าว่าลูกสิไปนา
บ่ได้คิดจักดี
แต่ว่ามั่วไปเด้อ
มั่วไปชื่อๆนะ
เอาง่ายๆก็พากไปเลยนะ
หน้าน่ะมีไผอยู่นะ
ลุง
เนาะ
อ๋อมีลุงอยู่นะ
โดย
เออเนาะเออเออเอานี่แหละจังว่าเทื่อนี้ชำนี้เทื่อหน้าก็ให้เป็นบทเรียนบัดนี้
ฮะ โดยให้ระวัง
เออ อย่างน้อยไปถามลุงก็จักแล้วบ่จักได้ว่าซั่นเนาะอ่า
อืม
ถามผู้ใดก็จักแล้วบ่ถามป้าว่าไปเลี้ยงงัวนำป้าก็บ่จักบ่แฮง
โอ้ ตกใจจน ตับไตใส่ถุงบ่มีเลย
อืม
อืม
เออ
อ้าลูก
ตกใจ
ตกใจ
แบบ
บ่จักลายสิไปจักทางใดทางยาบัดนี้
คิดบ่ออกชอบบ่เข้านะเนาะ
โดย
แต่ความคิดตอนนั้นนี่มีมีแต่คิดว่าย้านคนเอาไปอย่างเดียวแม่นบ่
โดยมีแต่มีแต่คิดแนวนั้น
เออ
บ่ได้คิดมัน
พอเขตนี้มันเคยมีใช่บ่จังว่ายัก
เอ้าตะกี้หั่นเด้ บอนอันเฮายามตะกี้เขาว่าอัน ย่างเขาเอาบี้คนบี้คนนั่น
โอ้ช่วง
อื
เด้
ว่าลักพาเด็กน้อยอันเรื่อยๆบ่
ม
โดย
เออ
มันมัน
เฮาก็ยาม
โอ้บ้านบ้านเฮาก็มีเนาะ
มี
เพราะว่าบ่าวต้าน่ะเห็นแต่ทั้งเวียงทั้งหยังพุ่นพี่น้องเนาะแต่ว่าเขตเขตทางนี้นี่อาจ ก็คือยังบ่เห็นคุ้นปานใดเด้นะ
เนาะ
โดย
อยู่เวียงอยู่หยังเห็นเรื่อยอยู่เนาะ
แม่น
อืม
อ่า
มาเฮาย่างทาง
ขี่รถจักรนำหลังกันไล่โคม อ่าลักพาตัวไปเลย อ่า
โดย
แต่ว่าโอ้ยระมัดระวัง
เขตนี้เป็นแห่งมีป่ามีดอนหลายอยู่เนาะ
อืม
โดย
แม่ไปทางใดก็ได้
เห็น เห็นบ่าวอย่างเนาะเอารูปเสือขึ้นเพราะบ่ายป้าบาดมีเสือพ่อบ่บาด
อืม
อืม
ว่า
เอ๊บบาทนี่เนาะ
เออยังบ่ได้เบิ่งคลิปเด้เพอเห็นหน้าปกปั๊บมานะ มาหยังบาดนี่พ่อเออ
เสือเสือโคบลูกแล้วบ่ที
พ่อเสือเนาะเสือคุบบ่ว่า เออ
แห้งไปแต่ตื่นน่ะนะติ
โอ้ยเข้าเบิ่งแล้วโอ้สมดสมด ยันว่าแบบมีเสือมีหยังแบบ
โดย
อ่านี่นะ
โดย
บ่มีแล้วว่าเขตเฮานี่
เออ
ใช้สมมุตินะคือเห็นนุ่งชุดลายข้างในเว้ยแต่งโตเต็มชุดมื้อน่ะเออชุดมัน
เด้
อันนี้บ่
บ่
เด้อบ่
ตัวนี้บ่
เอ
ฮะ
อ
ไม่ชุดนะ
เออ
อ่า
บ่าวลาวให้นุ่งเอานุ่งเบิ่งเลยนะ
เออ
ให้อันพ่อใหญ่ใจดีเห็นแน่
อ่าอ่าอ่า
นุ่งให้เพิ่นเบิ่ง
หัวนมก็คือแล้วในคนเป็นนะเนาะอ่า
เนาะ
โดย
ให้บ่คำนมก็บ่คือแล้วอ่า
บ่คือแหละ
ให้ผู้เป็นคือแหละ
ผู้เป็นและนุ่งจังคือเนาะ
อ่า ใช้จะบ่อยากเบิ่งบ่เฮาก็ได้
อยากเบิ่งอยู่แหละเนาะ
เออ
ลองนุ่งมึงดูซั่นน่ะ
เออ เฮ้อ
เฮ้อ เฮ้อ
ไม่หยังละบัดออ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 ดมาละบัด
มันยังบาดนี่
เป็ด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  เป็ดเป็ดเอาออกทางมันฮะเอาออกทางมันนะ
อืม
ไข่มันหลัวแล้วฮะ
ลูกก็ก็ได้มีทักเนี่ยน่ะอื่นเนี่ย ฮู้เลยบ่ฮ้องบ่ให้เนาะ
เห็นบ่เห็นมีอยู่ติ
ใช้แต่ผู้น้อยนะบัดนี้เอาเอาผู้ผู้เฮียน่ะ
จะไปทางไหนเลยกิน
อ่าน
ว่า
อ้าวบ่เห็นเฮียอีกแล้วบ่
บ่บ่
แม่นบ่
มันไปเฮือนป่าพุ่น
บ่เวียงเอ้ยลูกเราเห็นอีกอยู่บ่ เบิ่งอยู่
เห็นอยู่บ่
ไม่รักไปอีกหรือบ่ ในให้กังวลอยู่ฮะ บ่แล้ว
บ่
ไปเล่นทางใดล่ะ
เอิ้นหาดู
อืม
เอาเอ้ยมึงดูบ่แล้วว่า
พูดอยู่พูด
ฮะ
พูดอยู่พูด
เอ
ไข่แดงพูด
อ โอ้หันข้าบ่พุ่นน่ะ เออ หน่อยเนาะเบิ่งได้เฮ้ย
อืม
ไอ้น้อยเฮียอีกได้บ่
เออ
เออเฮียอีกบ่นี่นี่โย
แล้ว
เพื่อสิไปหาเห็นแน่เนาะ
อืม เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วเด้
บ่ย่านนั่นดอกบ่ย่านแต่นี่แหละพากันไปลิ้นน้ำลิ้นในเด็กน้อยพ่อหมู่แหละ
โน
น้ำแน่ก็ไปน้ำป่าน้ำดอนแน่แน่เด็กน้อยเนาะ
เบิ่น อืม
บ่หันไปผู้เดียวก็มันบ่ลงคือกันน้ำหันไปกับหมู่นี่บางเทื่อหมู่
อืม
อืม
พาลิ้นน้ำมันก็ลงลงแล้ว ว่ายน้ำมาเป็นพอดี
อ่า
อืม
แล้วก็กับข้าวปลากับเด็กน้อยมันยักบ่มันลงเลยก็แล้วแล้วย่างไปเลยเลย
อหลี
โน
เอ้าบ่ได้จักเลย
บ่จักดอก
เออแต่เฮาผู้ใหญ่เข้าไปบ่บ่เคยไปยังหลงเนาะ
อืม
แม่น
อันนี้ใครแต่ว่ามันจำได้นี่มัน ออก ทับหัวหน้าเลย
อ
ไกลอืยู่ดีนะ
ม
ใกล้อยู่
น้องเราบดคนฉลาดเด้พี่น้องเว้าเป็นแท้ๆพุ่นน่ะนะ เออ น้องอ่าน้องน้องหยังเกาะชื่อเพิ่นน่ะ
วันเพ็ญ
วันเพ็ง
เออน้องวันวันเพ็ง
เลยอันนี้บุญมี
บุญมี
บุญมีเอ่อ
เลย
วันเพ็งบุญมี
นั่นบุญเพ็ง
บัดแม่ได้ชื่อหยังเกาะน้องลอย
เลย
มันคือบ่อยากโค้งกันบ่ได้
<laughs>
อ่าบัดพ่อบัดหยังเกาะ อ่าพ่อน่ะ
ชื่อไอ้เกิง
เออไอ้เกิ้งเนาะ
ไอ้เกิง
เลย
ไอ้เกิ้งกับไอ้ชวนเพิ่นน่ะเว้าลงหน้ากันเลยเด้ลงกันเลยว่าท่า
อื
<laughs>
เตืออยู่ตอนนี้เฮือนไอ้ชวนเด้อจันเอ้าเนาะ
ม
ไอ้เกิ้ง เอฟ ซี เพิ่นน่ะ
อ่า
จังได๋กินได้แต่หมักแตงใช่บ่เจ้าน่ะเป็นประเภทหมักไม้
โดย
เอ
อืม
ออย่างอื่นเด้
กินบ่ได้
เออ
ได้คือกันขนมมันหาเด้
กะ
ขนมแบบมันเป็น
ขนมอ่อน
โดยสตเล็กมันเด้
เอ
เอ่อ
มันจามันเฮ็ดให้
อ
มันเอาหมอมใจ
เออ
เออเรากินตอนนั้นบ่เรากินตอน
กะหล่ำ
คอยให้เพิ่นกินเลยดิ
เออเออเออ
อันนึงเขาว่า
ซี
เป็น
กิน
มเบิ่ง
ซีมเบิ่ง
อ่า
เป็นไก่เป็นหยังนี่ย่างอยู่เนาะ
ไก่นี่กิน
กินได้เนาะ
ไก่นี่ยังมากเลยเนาะ
โดย ไก่
คู่คาบแรงกันชื่อ
เออ
โอ้ย
เป็นได้ไหนคือหายใจใหญ่แต่ว่า <laughs> อันนะ
มื้อนี้ก็สิไปเอาไก่แหละ
อ่า
นะ ไก่ไก่ใช้ไก่หน้านี่บ่หรือว่าแบบไก่ป่าไก่หยัง
ไก่บ้านเฮาแหละ
เป็ดเครื่อง
เออ
เออเดี๋ยวไปหาจอบลัดแรงไก่
เบาแล้ว
อืม
ปอกไก่ป่านะ เนาะ
กินกูคาบเขาว่าอยู่
ถือว่าถือว่าเรายังกะหล่ำอยู่เนาะ
อืม
ข้าวลำก็ไข่แน่เรากินอาหารแน่
เออถ้าเราบ่กินอาหารนะ
อืม
ขาดสารอาหาร
บ่คือตอนนั้นกินแต่
ขาดสารอาหารฮอดบ่มีนมให้ลูกพุ่นแหละ
จ้ำเกลือกับอานามะพริกนะ
เอฟ ซี เพิ่นเม่นมานั่น อ่าที่น้องเพิ่นเป็นวินนั่นหนึ่งขาดสารอาหารอ่าเลยพายให้เลือดเท่านั้นจางเนาะ
โดย
อืม
อ่าเฮากิน อ่าบ่เต็มที่สินะกินแต่แจ่วกินแต่นู่นนี่นั่นเนาะเราต้องกินซีนกินไข่น้ำเพิ่นว่า
โดยโดย
อ่า บ่คือคนจีนนะคนจีนเพิ่นได้ลูกใหม่เพิ่นแฮ่งบำรุงนะ
โดย
บ้านเฮานี่
อืม
คลำนู่นนี่นั่นบ่
แม่น
เพิ่นบ่ได้คลำเด้แฮ่ง
อืม
โดย
กินโลด อ่าแต่ว่าเฮาไปกินแบบคือเพิ่นนี่เรียบร้อยแล้วเด้
โดย
อ่าบ่คือกัน
บ่คือกันเนาะ
โดย
บ่ได้เด้
ได้บ่เวียดบ่คำหายสงสัยแล้วบ่ว่าเป็นได้ไดคือว่าต่างกันแท้อายุนี่
ถึงว่าแล้วข้อย
จังว่า
เออ
ยังบ่ทันถามครับ
อืมเอาแล้วแหละเนาะอ่าจังน้อยบ่จิตบ่พาขึ้นมาแล้วจ้อยได้บัดนี้ อืม
ถามเราอยู่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจังใดแนวเพิ่นจึงได้มาพ้อกันนี่นะ
อืม
เฮ็ดจังได๋คือได้พ้อกันนะ
ตอนงานดอง
งานดอง
โดย
อื
มื้อนั้นผู้นี้บัดแต่งโตแก้มแดงปลอยอยู่นะเบิ่งเนาะ
ม
โดย
มา
อ่า
เอ้
ทื่อๆจักว่า
นะ
ยเนาะ
โอ้ก็คือเห็นแล้วแบบผู้นี้แต่งชุดลายทหารแบบพายปืนพอดระวงเนี่ยนะผู้นี้บัดฟ้อนเกี่ยวกับสาวชำน้อยเนาะโอ้
อ่า
เข้าแก๊บกันเลยแม่นบ่แม่นบ่
แม่นบ่
แม่น
ว้า
โอ้
ว้ายเนาะ
เราอยู่อยู่ในเหตุการณ์นี่เนาะ
เกิดซื้อเลขก็ถือกันยังเนาะ
เออ บ่ค่อยคือเห็นนะแบบ
เออเนาะ
คือชื่อว่า
ผู้นี้ผู้นี้ย่านจะไปยามใช่บ่
เออไปเออยามา
ยาม
แม่นอีหลีบ่ไปพ้อกันในงานดองบ่
ดอกว่า
โดย
โดย
เ
เออ
เขาไปยามงานดอง
ออ
อ่
นี่
อ่า
เห็นเห็นในงานดองมันแล้วเห็นแล้วบัดจึงได้มาอยู่นำกันบัดที่นี่
า
อ้าวเขาอยู่นำกัน
อยากจะบอกได้
เห็นบัดเดียวเอาเลย
เอาก็เอาเลยแหละลอง้
เอาแล ว
จีบแล้วก็ก็มักกันแล้วก็เอาเลย
บอเดอร์บอเดอร์อ่านี่จินตนาการได้แบบว่ามันเด็กรถไปว่าพอลุงสิมาส่งนะหรือว่าอ้ายมาส่งได้เพิ่นเมาเพิ่นเอิ้นอ้ายได้ผู้นี้น่ะ
อืม
เออรถย่างมาส่งผู้เช้าบ่ายโอ้โยรถ เรียบร้อยสู้เลยแม่นบ่เออ
ก็บ่ว่าปานนั้น
เฮ้
นี่
ดอก
ย
โอ้ยกลัวฮอดอยู่ในเหตุการณ์เนาะแต่ได้นะ
<laughs> อื
เออ
ม
เอาลองเราอันให้อันผู้เพิ่นยังบ่ทันฮู้พังเบิ่งแค่เนาะบ่ต้าถามแล้วมื้อนั้นก็มื้อนี้
อืม
อืม
หึ
อ่ะ
หึ
เสียงยังอ่ะ
ยันว่าเราไทยปีนขวบดูฝัก
บ่
บ่า
จะรถบ่จิตราคาบ่มาง่ายง่ายอยู่ หน้าซีดหน้าเชียวไปเลย
จากเทือแล้วเบาตามมานี่
สอง
สองเทือนี่เนาะ
แม่น
อืม
หายสองเทื่อมานํ
นี่ก็สอง
สองเทื่อ
เพิ่นนี่แหละ
สองเทือนี่
แต่ว่ามาก็ มาฮอดแต่เฮือนในสวนนั่นแหละเนาะเพราะว่า
โดยเบาจิตนี่มาจากทะเลเทือแล้วแหละเพิ่นมา
บ่ได้คอยกายเข้ามา
โอ้บ่ดอกเพิ่น
โอ้หลายเทื่ออยู่เนาะ
หลายเทื่อแล้วเพิ่นน่ะ
เทือแล้วเบาจิต
อืม ยังดีอยู่ที่ว่าอ้ายเรามาลำเทื่อเราก็จื้อ
เนาะ
เออ
อันนี้
เราจื้อเลย
<laughs> จื้อ
บ่บ่ บ่อยากจื้อชื่อนี่
เออ
เอา
ชื่อ
เออมาลำหน้าเจ้าก็จื้ออีกบัดนี้
มาวันไหนเจ้าก็จื้อแล้ว
ว่าหากมาทีแรก
อันน่ะ
เนาะหากมาเทื่อแรกแม่นละ
คนเวียดนะคนนี้ชื่อ
เออ
ว่าว่า
ตลกดีนะเนาะ
อ่าว่าแล้วก็เวียดเนาะ
อืม เวียดลาว
ชื่อเวียด
ลาวสมเวียดเหรอ
บ่ได้เวียดลาวเด้
เห็นบ่
เวียดแต่คนลาว
เออ
ชื่อเวียดบ่
ชื่อเราเป็นเวียด
<laughs> แม่น
ตอนเพิ่นคลอดลูกจะว่าตอนเวียดมาขายเครื่องหรือว่ามาแลกนะผมเลยเนาะ
ยันเอ่อเอามามาแลกผ้าห่มมานะเอาผ้าห่มมาแลกมานะ
เนาะ เคยชื่อเวียดดิ
แม่น <laughs>
ไก่ลายหมูลายทางบ้านเพิ่นเนาะ
เดินเดินไปเบิ่งลูกก่อน
โอ้ยอย่าเหีย
เออไปเลยมี่
เอาเอาบัดเฮ็ด
เช็ดบัดนี้
เป็นได้ไดบัด
ได้บ่มั่นใจเลย
เอาคักเด้อ
จับเกือบเลย
จับเกือบเล่นหาลูกแล้วบัดนี้
ว่าบ่
ฮา ทุ
จะไปโดดเพื่อนไหน
มาเลย
เฮ้ย
เอาแล้วบัดนี้อ้าว
มา
เฮ้ยเห็นอยู่บ่
เป็นที่ไหน คือมันจะตื่นได้บัด
เนาะอยู่อยู่ไปนำหาลูกกันเด้อ
เออ อีกแล้วไปเบิ่งไปเบิ่งลูกกูเด้อแล้วว่ะค่อย
ใช่
ค่อยเอิ้นถามเจ้าว่าอยู่ไสวะ
เฮ้ย
พูดพูดอะไรพูด
โอ้มาแล้ว โอ้ย
เออ ข่อยย่านหนังข่อยย่านแต่ลงน้ำข่อยน่ะ
อ่าก็ไป
เนาะ
บ่
ป่าไปดอนเนี่ยมันป่าหลายพุ่น
อืม
อ่าเด็กน้อยใช่เนาะ
เออ ใช่
นี่
โอ้เราจะขายไก่บ่ซื้ออยู่นี่ก็ดีเลยเด้บ่อยากไปขาย
ไปไหมไปถามบ่เนาะ อืม
เห็นไก่แต่ที่เห็นนั่นนี่
เนาะ
เห็นเห็นใต้เรื่องนี้เล็กเล็กเราบ่
เอาเอาพี่น้องกันเนาะ ตามหาลูกเดี๋ยวเนาะเอาล่ำลาก่อนพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไม่เป็นไรเนาะเอาลาก่อนพี่น้องสบายดี